จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 พฤษภาคมก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองดาวทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของดาวโจนส์ที่เฮาให้ไป วันที่ 24 พฤษภาเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เฮาให้ไปของดาว VIP เฮาก็ให้ฟัน 2 วิ่งรูด 3 กับ 2 ผลที่ออกมาบนออก 970 ล่างออก 55จ้า สำหรับดาว VIP เฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะก็เบิ่งผลดาว VIP ไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลดาวปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟัน 6 วิ่งรูด 7 กับ 6 ผลที่ออกมาบนออก 862 ล่างออก 38จ้ะสำหรับดาวปกติเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 พฤษภาคมเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 พฤษภาคมเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองดาวคือเก่าทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติก็มาเบิ่งแนวทางของดาว VIP กันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น1กับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้18 19 10 11จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้28 29 20 21จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮากับเบิ่งแนวทางของดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกันไปตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้92 93 94 95จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้02 03 04 05จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่25พฤษภาคมกันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า